ต้องปลาตะเพียนตัวนี้ โดนบ่ครับนี่ โดนครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โดนไหมครับโดนไหมครับ โอ้ ถือมินครับผมถือบ่หลาย กระบอกกระบอกอุ้ยเกือบ หลุดมือได้เสียเวลาอีกเลยเด็กครับ ถือหน่อยให้ถือหลายเนาะ โอ้